ครับคุณผู้ฟังกับรายการสิ่งดีๆใกล้ตัววันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่จะมาประชาสัมพันธ์บอกเล่าเก้าสิบกันนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงในเรื่องของ วิธีการฝึกคิดอะไรให้สนุกสนุกบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าแต่ช่วงนี้ ก็ทักทายกับผลงานเพลงสนุกกันสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะง่วงนอนกันแล้วใช่ไหมล่ะพอรับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จเนี่ยหนังตาก็เริ่มจะหย่อนลงพักผ่อนหย่อนใจได้หมอนนิ่มๆสักใบเปิดวิทยุฟังเพลงเพลินๆหมุนขึ้นมาที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ และ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ก็ได้เจอเจอกันในช่วงของรายการสิ่งดีๆใกล้ตัว สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งเสียงขอผลงานเพลงเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า แปด สอง หรือจะ เอส เอ็ม เอส ก็พิมพ์ สองเก้า ส่งข้อความมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าสองศูนย์ นะครับรับรองท่านได้ฟังอย่างแน่นอนครับ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า แปด สอง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มคนเดิมวันนี้จะขอเพลงอะไรดีครับ
ขอเพลง ฝนตกในทะเลครับ
ครับเดี๋ยวมอบให้แล้วกันนะครับ
ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่เป็นเพื่อนแฟนรายการ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีย้ำ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ และ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับเป็นพลังให้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญจ้าอยู่หน้าไมค์แล้วจ้า
ค่ะจะขอเพลงค่ะ
จะขอเพลงโทษนะครับฟังรายการอะไรอยู่ครับ จ้าฟังฟังวันนี้วันแรกหรือครับ
ค่ะค่ะ
จ้าแล้วเออไหนมาเปิดคลื่น เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ได้หลงมาหรือจ้า เพราะอะไรถึงเปิดคลื่น เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ครับอ๋อพอถามเพราะอะไร เงียบเลยนะพอถามเพราะอะไรคืออยากถามอยากจะให้เด็กยุคใหม่มีเหตุมีผลว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาฟังวันนี้วันแรกหรือเขาไม่รู้จักชื่อรายการก็เลยถามว่าเอ้ยหลงคลื่นมาได้ไงเผื่อเขาบอกว่าอ๋อคลื่น เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ชัดเจนที่สุดสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าขอเพลงค่ะ
ครับ
คุณดวงต่อยค่ะ
อะไรนะครับ
คุณดวงต่อยของกล้วยอาสยามค่ะ
คนอะไรนะครับ
คุณดวงต่อย
อ๋อเหมือนโดนต่อย
ค่ะ
อ๋อตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
จากไหนจ้า
จากอีเมลค่ะ
จะมาไม่ใครครับ
มาให้ทุกคนค่ะ
ครับ
มีไหมคะ
จ้าเดี๋ยวหาก่อนแล้วกันถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยวหาไม่เจอกับบริการสิ่งดีๆใกล้ตัว สวท.ยะลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า แปด สอง จ้า
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็ม
แผ่นดินชายแดน
ในแต่ละปีจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับงบประมาณจัดสรรเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อความมั่นคงเพื่อการพัฒนาและเพื่อการแก้ไขปัญหาระยะยาว
ทุกๆปีจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับงบประมาณจัดสรรเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ความสงบสันติสุข
ทุกๆปีจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับงบประมาณจัดสรรเพื่อใช้ทรัพยากรทั้งกำลังคนงบประมาณและการทุ่มเทปฏิบัติงานเพื่อความมั่นคงสร้างสันติสุขให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ที่ละเอียดอ่อนประชาชนมีวิถีชีวิตแบบพหุวัฒนธรรมพหุสังคมอันเป็นเอกลักษณ์และมีความงดงามโดดเด่นในพื้นที่
หรือติดยา
ความงดงามภายใต้พหุสังคมพหุวัฒนธรรมความหลากหลายทางศาสนาวัฒนธรรมไม่ใช่ปัญหาทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขไม่ได้หากแต่เป็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันต่างหากดังนั้นมาร่วมกันส่งเสริมการศึกษาควบคู่ไปกับคุณธรรมให้เยาวชนและทุกคนร่วมสร้างใต้สันติสุขกันเถอะครับดังท่านรอซูลุลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ว่าผู้ใดชี้นำให้คนอื่นให้กระทำในสิ่งที่ดีผู้นั้นจะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกับผลตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นด้วย
กลับมารักกันเหมือน
Berindahan bawah masyarakat yang berlainan agama bukan masalah kehidupan rakyat yang menuju ke aman damai, hanya perkara salah faham sahaja yang menjadi. Oleh itu, mari kita bersama-sama menggalak pendidikan bersama dengan moral beri kepada belia dan setiap orang untuk menuju kedamaian. Dengan sabda Rasulullah berkata, barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka baginya pahala seperti pahala orang yang melakukannya.
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ
แนะนำผลงานเพลงฝนตกในทะเลมาจากหนุ่มคนเดิมสายบุรี ของรัชนกศรีโลพันธ์ มาฟังกันนะครับ
นานเท่าไรที่ฉันต้องคอยทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร เรื่ ว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอรอใคร ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้อง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นวันไหน และไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใด การขับขี่ให้ปลอดภัย ต้องเคารพกฎจราจรทุกครั้ง รถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย รถมอเตอร์ไซค์ต้องเปิดไฟใส่หมวกทุกครั้ง อย่าลืม ตั้งสติก่อนสตาร์ท ขับรถไม่ประมาท ลดความเร็วสูงในที่ชุมชน ที่สำคัญที่สุดเลิกเถอะนะครับ เมาแล้วขับ เมาไม่ขับนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพคร
อยู่บ้านนอกัฉันจบแค่มหกเลยบินเป็นนกมาอยู่กทม
บ
Once upon a time. หวานเดือนหวานเดือนปี
กับรายการสิ่งดีๆใกล้ตัวทางคลื่นระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ และ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทยะลา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็เกิดจากตัวของเราเองนั่นแหละครับ ไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวของเราได้นอกจากตัวของเราเองนะครับ อย่างเช่นความคิดนั่นแหละครับ บางครั้งบางทีสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ มันก็อาจจะมีประโยชน์ได้ ถ้าเราคิดเป็นทำเป็นใช้เป็นใช่ไหม เหมือนขยะนะครับ เห็นไหมครับ ขยะที่ใช้ไปแล้วนำมารีไซเคิลใหม่ได้นะครับ เห็นไหมว่าเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมตัวใหม่ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความคิด อยู่ที่สติปัญญา อยู่ที่มันสมองสองมือนั่นแหละครับ เขาว่าสติมาปัญญาเกิดครับ เพราะเหตุนั้น ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้าน แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา เงินนั้นก็อาจจะหมดไป แต่ถ้าเรามีสติปัญญานะครับ มีปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาตรงนั้นก็ไม่หายไปจากเราไปไหนนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะแย่งเราไปได้นะครับ คิดก่อนที่จะลงมือทำ เมื่อคิดดีที่สุดแล้ว ก็จงลงมือทำทันทีนะครับ ความผิดพลาดก็ย่อมจะเกิดน้อยที่สุดนะครับ มาถึงในเรื่องของวิธีการฝึกคิดอะไรให้สนุกสนุกบ้างนะครับ ที่ได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงแรกของรายการนะครับ อย่างแรกนะครับ ทำงานก็ต้องให้เพลิดเพลินสนุกกับงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จะทำไร่ทำนาฟังเพลงร้องเพลงทำเพลงไปอะไรก็แล้วแต่ อารมณ์ขันในการทำงานก็ต้องให้มีบ้างนะครับ ไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะครับ เอาความเครียดมาเปลี่ยนเป็นเรื่องสนุกสนุกตลกซะบ้างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการทำงาน มีร้อนมีหนาว มีขัดสนบ้างละอึดอัดใจ อย่างนั้นอย่างนี้บ้างละ คิดไปซะว่าประสบการณ์ในชีวิตของท่านได้เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สุภาษิตยังบอกเลยว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเราก็ไม่ได้ดีแค่หนเดียว และเราก็ไม่ใช่เป็นคนผิดจนแก้ไขไม่ได้ เราแก้ไขได้และเราก็ลุกขึ้นใหม่ได้นะครับ วันอันสดใสรอท่านอยู่นะครับ เหมือนหลายๆคนที่อกหักผิดหวัง โฮ ไม่ได้แหละถ้าไม่ได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนี้ต้องตายแน่นอน แล้วก็ย้อนกลับไปใหม่นะครับ รีเพลย์กลับไปใหม่ในตอนที่เรากำลังคบกันใหม่ๆ เราก็อาจจะขำไปได้ว่าเอ๊ะเราเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ อีกอย่างนะครับ ฝึกระบบให้กับชีวิต การจัดระบบให้กับชีวิตควรทำทั้งที่เป็นส่วนตัวและชีวิตการทำงานนะครับ การจัดระบบการทำงานต้องให้ตัวของท่านตรงต่อเวลามีวินัย ก็สามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ มีตารางเวลาที่แน่นอน มีการจัดระบบให้กับชีวิต ไม่ใช่การตีตารางให้ตัวเองนะครับ แต่เป็นการกำหนดวางแผนวิถีชีวิตให้ดำเนินการไปอย่างมีความหมาย แล้วระบบการทำงานก็จะดีขึ้นนะครับ ระบบชีวิตในครอบครัวก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีความสัมพันธภาพกับครอบครัวดี นานครั้งออกไปจับจ่ายตลาดที ไปทานข้าวนอกบ้านที ไปสร้างสรรค์กับครอบครัวที พักผ่อนหย่อนใจทั้งครอบครัว แล้วชีวิตของท่านก็จะดีตามไปด้วยนะครับ พยายามฝึกเทคนิคแปดอด้วยกัน อแรกก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ไม่กินอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำๆกันนะครับ อที่สองก็คืออากาศบริสุทธิ์สดชื่น รู้สึกหายใจได้เต็มปอดนะครับ
Welcome to the class.
อที่สามก็คืออนามัยนะครับ ต้องรักษาร่างกายจิตใจวาจาให้อยู่ในสุขานามัยประจำนะครับ อที่สี่ก็คืออารมณ์ขันบ้าง หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสหัวเราะมากไปเพื่อนบอกอ่าเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่ได้เพี้ยนนะครับ อย่างน้อย สิบห้า ครั้งต่อวันก็ยังดีนะครับ เพราะฉะนั้นหัวเราะบ้าง ในร้อยเมตรข้างหน้าสิ่งดีๆรอท่านอยู่นะครับ ท่านไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เป้าหมายเอาไว้พุ่งชน แต่ถ้าขับรถอยู่ก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทก็แล้วกันเนาะ
About you?
อที่ห้าก็คืออาบน้ำอุ่นๆนะครับ ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกในร่างกายนะครับ
I think so.
อที่หกก็คือออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ต้องพยายามออกกำลังกายทุกวันนะครับ วันละสิบนาทีก็ยังดี ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดสวยๆ งามๆ ทาปากแดงๆ แล้วออกกำลังกายไปหลายสถานที่ ไปโชว์กันไม่จำเป็นนะครับ ในที่ทำงานที่บ้านก็ออกกำลังกายได้นะครับ อย่างน้อยสิบนาทีก็ยังดีนะครับ อที่เจ็ด อุจจาระทุกวันนะครับ ต้องเอาของเสียออกจากร่างกายซะบ้างเนาะ อที่แปดก็คืออดิเรก อย่างเช่นอะไรที่ว่าเป็นงานอดิเรกที่เราชื่นชอบจงทำนะครับ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ เขียนหนังสือ อ่านหนังสือสะสมสแตมป์ นอนฟังเพลง ทำให้มันเพลิดเพลิน มันก็อาจจะทำให้ร่างกายของท่านไปพร้อมถึงในเรื่องการฝึกคิดอะไรใหม่ๆ เกิดสติปัญญามากขึ้นแหละครับ
The end.
กับรายการสิ่งดีๆใกล้ตัวระบบ เอฟ เอ็ม ความ